นี่นี่ผู้จัดการโรงแรมเข้ามาเตือนเองเลยนะสองสิ่งในโรงแรม ที่ไม่ควรใช้เลี่ยงได้อะเลี่ยงซะ ฉันเห็นแกจะไปพักอีกที อะไรคะ นี่นะเป็นเรื่องราวที่เว็บไซต์ต่างประเทศนะ มีผู้แชร์คลิปใช้ TikTok ค่ะเขาเป็นอดีตผู้จัดการโรงแรม เมลิสมาแฮงนะเขาได้เตือนว่าสองสิ่งในโรงแรมอะเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แกดูซะแกชอบไปพักโรงแรมบ่อยๆนี่ เธอบอกว่า อย่าใช้แชมพูและครีมนวดแบบที่สามารถเติมได้ เพราะเธอเคยเห็นของเหลวในร่างกาย เฮ้ย ไม่รู้อะไรนะ คิดกันเอา ผสมอยู่ในขวดแบบเติม และไม่ควรใช้เครื่องชงกาแฟที่อยู่ในห้องพัก เพราะตัวกรองด้านในอ่ะ ไม่เคยทำความสะอาดเลย แม้ว่าเธอจะเคยเห็น คนชงอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำก็ตาม ในฐานะอดีตผู้จัดการโรงแรมและนักดื่มกาแฟตัวยง ฉันจะไม่ใช้เครื่องชงกาแฟในห้องพักโรงแรมนะ เมื่อคลิปดังกล่าวของเธอถูกแชร์ไปอะนะ ได้มีชาวเน็ตมาให้ความสนใจ คลิปดังกล่าวมียอดเข้าชมมากกว่าหนึ่งล้านแล้วนะ มีคนคอมเมนต์ว่า อาทิ ฉันเพิ่งใช้แชมพู refill เมื่อวาน ตอนนี้ฉันแทบบ้า โอ้ยทำไมฉันต้องเห็นคลิปนี้ตอนที่อยู่ในร้านอาหาร ฉันจะไม่ใช้อะไรในห้องพักอีกเลย ฉันทำงานที่รีสอร์ทและเห็นแม่บ้านเช็ดโถส้วม แล้วก็ใช้ผ้าผืนเดิมเช็ดหม้อกาแฟ ในฐานะเป็นแม่บ้านนะนะ โอ้โห ฉันก็ใช้ไม่ลงเหมือนกันหลังจาก นั้นฉันก็ไม่อยากเข้าพักในโรงแรมอีกเลย นี่คือผู้ที่มาคอมเมนต์กันนะ แต่ยังไงจริงหรือไม่จริงยังไงเราก็ควรจะสังเกตแล้วก็สำรวจสิ่งต่างๆ ก่อนที่แกจะพักด้วย ถ้าชอบอ่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้าจ้า